ประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐยังคงเดินทางไกลไปถึงญี่ปุ่น เขาถึงกรุงโตเกียวเมื่อวานนี้เพื่อเยือนพระจักรพรรดินารุนารุโฮตและเข้าพบนายกทาคาอิจิ ซึ่งเป็นการเยือนญี่ปุ่นครั้งที่สี่ของเขาในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ทำไมถึงเดินทางไกลขนาดนี้ การเยือนญี่ปุ่นครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ที่น่าสนใจทรัมป์ได้มาเพื่อกระชับความสัมพันธ์และพันธมิตรกับญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเศรษฐกิจทั้งสองฝ่ายได้หารือความร่วมมือทางการค้าและการลงทุน และนี่คือจุดที่น่าสนใจ ญี่ปุ่นได้ประกาศแผนการลงทุนในสหรัฐที่มีมูลค่าถึง ห้าแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่สามารถสร้างผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจและการทำงานของทั้งสองประเทศ นายกทาคาอิจิได้ต้อนรับทรัมป์อย่างอบอุ่น พร้อมกับโพสต์ข้อความต้อนรับผ่านแพลตฟอร์ม X พร้อมกับภาพของเมืองโตเกียวที่ประดับไฟสีแดง ขาว และน้ำเงินเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ แต่ทำไมถึงต้องการลงทุนในสหรัฐ การลงทุนนี้เป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ และการค้าระหว่างสองประเทศ ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อสภาวะการค้าและอุตสาหกรรมในภูมิภาค อาจมีผู้คิดเห็นต่างกันเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม ทรัมป์ได้เดินทางไปที่ฐานทัพสหรัฐในญี่ปุ่น เพื่อกล่าวสุนทรพจน์ต่อทหารอเมริกัน และยืนยันความสัมพันธ์ทางการทหารก่อน จะเดินทางต่อไปยังเกาหลีใต้เพื่อเข้าร่วมการประชุมเอเปกภายในสัปดาห์นี้ คุณคิดว่าการเยือนญี่ปุ่นของทรัมป์จะมีผลกระทบอย่างไรต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนี้